เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถทรงสปอร์ตเข้าใหม่นะลูกค้านะ เป็นรุ่น YAMAHA YZF-R15M ABS นะลูกค้านะ รถคันนี้เดิมๆ สวยๆ เลยนะฮะเป็นสียอดฮิตเลยก็ว่าได้นะชุดสีตัวรถนะฮะเป็นเทาบรอนซ์นะ ตัดด้วยสีดำสติกเกอร์สีน้ำเงินนะครับผม คือสีนี้คือยอดฮิตสุดๆ เลยนะฮะมีแต่คนชอบสีนี้นะฮะ เครื่องยนต์นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี เอ นะครับลูกค้า ท่อนะเป็นท่อเดิมนะฮะ คันนี้เดิมๆเลยครับลูกค้ามาพร้อมกับโช้คหน้า upside down แล้วนะฮะ ไฟหน้า แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลังเลย ดอกยางหน้าหลังผมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะฮะ เต็มๆใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ ล้อเป็นล้อแม็กสีน้ำเงินสวยๆนะฮะ ตัดกับสีรถสุดๆไปเลยนะครับผม เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้า รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลย อ่า คันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะฮะ ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกตินะ อ่า นี่นะฮะ เป็นพวกรอยตามการใช้งานรอยขีดข่วน อะไรประมาณนี้เลยนะฮะลูกค้า โซ่สเตอร์สะอาดกริบดอกยางหลังแน่นๆนะฮะ คันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะฮะลูกค้านะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า บิดติดมือสุดๆไปเลยนะฮะ หากใครสนใจรถคันนี้นะ ผมแนะนำรีบทักมาด่วนเพราะคันนี้เข้ามาแค่คันเดียวนะ สีเดียวเลยนะ มาไวไปไวแน่นอนนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลย หากใครสนใจนะฮะ เจ้าคันนี้นะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ